มาแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
พระเอกของเรา
ก็ตาจีอีกแล้ว
รถไฟติดอีกแล้วนะ
<laughs> ติม ติมหันมานี่สิ ติมหันมานี่สิ
ก็ตาจี
รถไถติดอีกแล้ววะ
โอ้ยไทยจินอีกแล้วดูนะดู
รถติดอีกแล้วอ่ะ
ก็ตาจี
รถไถติดอ่ะ
อาวุธ ก็ตาจีมาอาวุธเลย
รถไถติดมันอาวุธเลย
เออ ไทยติดอาวุธเลย
มันคือตะเหลียวเขียวอย่างนั้นล่ะ
ใช่ ใช่
มันจะจม2-3 รอบแล้วฮัง
ใช่
จริงมานี่
<laughs>
ที่ไหน ป้าเผยเชียงรายที่
จมอีหลี จะว่าเองมาจากบ้านแม่โอนแล้วบ่ ถามเมื่อกี้มันบอกว่าอยู่บ้านแม่โอน
จมนานยังนี่
จมกี้เนี่ย
จมแล้ว
เออมันจมแล้ว
ไปทางไหนนี่
<laughs> เออทางนู้น
เข้าทางไหนนี่
เนี่ย
เข้าตรงไหนบ่ เข้ามานี่เข้ามานี่ ไม่เหยียบหรอกลูกแม่อยู่ตรงนี้แหละไม่เหยียบหรอก
อ๋อไปหาพี่
มาแล้วพระเอกของเราเฮ้ยเบาๆ ติดนะเว้ย
จม
จม
ถอย
นี่ไง อันนี้ก็รถไถมาแล้วนะคะ พระเอกของเรานะคะ วันนั้นเสี่ยเน็กไปลากให้วันนี้มาลากให้เสี่ยเน็กนะเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ
เอา เอาแม่จ๋ากับอะไรหรอ
ก็ดูจากสภาพรถไถเสี่ยเน็กก็แบบนี้เลยนะคะจ๋า
แม่จ๋ากับอะไรหรอ
ใช่ค่ะใส่2 อันเลยมันร้อนค่ะ คือแบบเอียงแบบเอียงไม่รู้จะเอียงยังไงละ โอ้ เอาเย็บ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  อีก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  เฮ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> ขึ้นง่ายอยู่ แต่ก็หวาดเสียวอยู่ไม่น้อยนะคะ
เลย
เออ โอ้โหโหโห อันนี้ก็เพิ่งมาจากซื้อของใช้นะ กับสาวนุ่น ซิ่งเลยครับซิ่งเลย ว้าว โอ้ย เดี๋ยวก็จมอีก จอดท่าอยู่มองนี่ละ สแตนบายแล้ว โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยใจหายใจคว่ำหมด ไม่ไหวไม่ไหว ดูสภาพรถ โอ้โอ้ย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  ไม้ด้วยเจ้า ต้นไม้หลายด้วย นา25 ไร่นะคะ ต้นไม้30 ต้น ดูนานี้ก็ยังขังอยู่นะคะ ดูสภาพ อันนี้ก็คาดว่าน่าจะจมเหมือนกัน เพราะว่าน้ำขังอยู่ค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็มันเป็นนาข้างล่างมันต่ำ อีเมไปปราสาทน้ำบ่
บัว ไปสองคน
ซื้อของใช้
บ่เป็นแต่จมกับจมแล้วหน้าไหม
โอ้ย
นุ่น บอกแกไถให้เสร็จเลยเดี๋ยว standby ให้
<laughs>
ตลกเมื่อกี้ตัว
ดูอะดูเนี่ย
จะจมก็ไม่จมเด้อ
จะหายใจความหมด
ไอ้ใจหายใจคว่ำไปเท่าไหร่ไอ้ลากมากว่าจะขึ้นมาได้จมแล้วจมอีก
ใส่หน้าใส่หน้าใดเนี่ยนี่
สามร่องไม่ใช่ปะ
ใส่
สามนี่พี่
หนึ่งสองสามเนี่ย
แมน
ยาวไปถึงถนนนั่นเลย
ยาว
ถึงนู่นน่ะ
ถึงถนนเขา
โอ้หน้าหลายตัวนี่
สีดำ
เริ่มจากนี้บ่
งู
ตั้งแต่ถนนไปนู่น
ข้างล่างไทยขึ้นมาแล้ว
26 ไร่
ต้นไม้ต้นไม้หลายโพด
เออต้นไม้หลาย
นา26 ไร่ต้นไม้30 ต้น <laughs> มากกว่า 30แล้วมั้งนี้
คอยว่าเกิน หน้าหนึ่งนี่ต้นไม้หาหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัดไปสอง
อันนี้ขนาดขุดออก3 ต้นแล้วนะนี่
ขนาดขุดแล้วนะนี่
ขุดออกตั้งสามไป
ใช่ ขุดออกตั้ง3อ่ะ
โอ้
อุตส่าห์จ้างแมคโครพเชิดมาขุด
ไถไปแน่นอนนี่ยังเกี่ยว
<laughs>
มันหลายโพดนี่แหม่
อยู่ห่างๆกันใครแน่เนาะ
อันนี้แหม่นี่เกี่ยวจังใดนี่ เกี่ยวจังใดบ่รู้แต่เกี่ยวมาหลายปีแล้ว แกไถกลับมาได้ไหนแกถอยแกถอยมา
เพิ่งเลี้ยวสองหน้าอันบ่
แมน
อันนี้ไม่ได้แล้ว
อันนี้น้าที่สามใช่ไหม
หน้าสอง
น้าที่สอง
หน้าหนู
ฉันโอ้ฉันไปปราสาทตั้งโดน
แล้วทีนี้ก็ข้ามมาตรงนี้เราขึ้นไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนั้นตรงนู้น
นานี้แหละติดนี่
ฮะ
นานี้แหละ
หน้านี้อะไรนะ
ติด
หน้านี้แหละติดนี่ติดตรงนี้แหละ
ตัวเกี้ยวกับติดบ่
บอ
หรือว่าทุกปีไทยกันมาติดหมดนี้
บอมีปีนี้แหละ ทุกปีบ่ติดดอก
มันบอกว่าอะไรรู้ไหม พ่อเน็กรถติดเหมือนอาวุธเลยอ่ะ
เออ
<laughs> มันจำได้เด้อ
เอาค่ะพี่
ความจำล้ำเลิศ
รถไถใครติดไอติม
แล้วก็นี่คือ
แกไม่กล้ารถไถแกมาไถแล้ว พี่เน็ก ไม่กล้ารถไถพ่อตามาไถหรอก
โอ้ย
ใหญ่
อย่างใหญ่
ใหญ่
แหงไงแหงโจมเด้อที่บอกให้
ใหญ่กว่าพันนี้อีกว่านี่
มันหนัก
ใหญ่
ฟอร์ดอะ
ปอดว่าใหญ่หรอวะ
เออ
ฟอร์ดใช่ไหม
แมน
ลง
ไม่อยากจะคิดสภาพจม
เป้าเดียวบ่หรือสองเป้า
จาก
เราออกคันใหญ่เนาะ ออกมาเฮ็ดงานบ่ได้อีกต่างหาก
เบาเรื่องแห้งๆโพดแต่ว่ามาไถหน้าน้ำไถบ่ได้หรอกมันโจม
แมน
ไม่มีใคร
เจ็บ
เอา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 
อ้าว
เอาเอา เขาลากให้ขึ้นได้แล้วก็ <laughs> ทำซิ่งทำซิ่ง ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน